สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Souls Lover นะครับ ถ้าคุณชอบเกมตระกูล Soul เราคือเพื่อนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการปราบบอส Fool's Idol นะครับ ด้วยเงื่อนไขพิเศษนะครับ ที่จะทำให้ปลดล็อกถ้วย trophy พิเศษนะครับ ชื่อว่าถ้วย Not Fool นะครับ ขออธิบายเกี่ยวกับบอสนิดนึงนะครับบอส Fool's Idol เป็นบอสที่ประจำอยู่ที่ด่าน 3-1 นะครับ เขาก็จะมีความสามารถในการสร้างร่างโคลนจำนวนมากให้ปรากฏขึ้นมาในห้องของเขานะครับ ถ้าเราไม่ได้ต้องการถ้วยเราก็สามารถสู้สเปะสปะได้นะครับ ฟันโดนตัวจริงบ้างร่างโคลนบ้างก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าจะเอาถ้วย Not Fool นะครับ เราจะต้อง ปราบบอสตัวนี้โดยการโจมตีเฉพาะร่างจริงเท่านั้นนะครับ ห้ามโจมตีไปโดนร่างโคลนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทีนี้เดี๋ยวมาเริ่มปราบกันเลยนะครับ ก่อนจะปราบบอส Fool's Idol นะครับ เราต้องขึ้นมาที่หอคอยทางฝั่งนี้ก่อนนะครับ ขึ้นมาเพื่อที่จะไป ฆ่าสาวกของเขานะครับ ที่คอยชุบชีวิตให้เขาเรื่อยๆ ต้องมานะครับ ต้องมาฆ่าตัวนี้ก่อน ไม่งั้นยังไงก็ผ่านไปด่านถัดไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าบอสจะฟื้นเรื่อยๆ เพราะตัวนี้เขาคอยชุบชีวิตให้บอสอยู่ ตรงที่สาวกที่ชุบชีวิตให้บอสนั่งอยู่เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับ จุดที่เราจะเก็บกุญแจไปช่วยเศษเฟรกได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆขึ้นมาฆ่าตัวสาวกบนนี้ก็อย่าลืมเก็บกุญแจกลับไปด้วยนะครับ จะได้เอาไปช่วยเศษเฟรก เนี่ยนะครับ สาวกก็จะนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ คอยไล่เวท ถ้าเราลงไปฆ่าบอสเลยโดยไม่ปราบตัวนี้เนี่ย เราก็จะไปด่านถัดไปไม่ได้นะครับ พอเราออกนอกห้องบอสแล้วกลับเข้าไปใหม่บอสก็จะฟื้นขึ้นมาใหม่ ก็ต้องมาฆ่าตัวนี้ก่อน
What do you want? I am, but I won't cause you trouble.
เนี่ยนะครับ เขาก็จะโกหกว่าเขาไม่ก่อปัญหาไม่ขัดขวางนะครับ แต่จริงๆเขาก่อปัญหาครับ เราก็ต้องจัดการนะครับ และตรงนี้ก็คือจุดที่เก็บกุญแจไปช่วยเศษเฟรกนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาตรงนี้ก็อย่าลืมเก็บนะครับ อันนี้ผมยังไม่เก็บเพราะว่าเดี๋ยวผมเอาไว้ทำคลิปแนะนำวิธีมาช่วยเศษเฟรก แล้วก็ เดี๋ยวด้านขวาจะมีจุดที่หย่อนตัวลงไปได้นะครับ แล้วก็หน้าห้องบอสเนี่ยจะมี NPC ที่เป็น Black Phantom ร่างสีแดงนะครับ เฝ้าอยู่คนหนึ่งก็ต้องจัดการเขาก่อนเข้าห้องบอสนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ค่อยๆหย่อนตัวลงไปนะครับ ก็จะมีไอเทมให้เก็บชิ้นหนึ่ง แล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างก็จะเจอกับ NPC ตัวที่ผมบอกเลย โอเคเรียบร้อยครับ เก็บของนิดนึงนะครับ Stone of Ephemeral Eye วิธีสังเกตร่างจริงร่างโคลนนะครับ เดี๋ยวผมข้าม cutscene เลยนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือเราล็อกเป้านะครับ ถ้าล็อกเป้าแล้วเป็นร่างโคลนเนี่ยจะมีแถบพลังชีวิตสั้นๆขึ้นนะครับ เหมือนกับเราล็อกเวลาที่เราล็อกเป้า monster ทั่วไปข้างทางนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวบอสเนี่ยล็อกเป้าแล้วก็จะไม่มีขีดพลังชีวิตขึ้นนะครับ เริ่มต้นก็จะมีแค่ตัวจริงก่อนอยู่ตรงกลาง ก็วิ่งไปฟันตัวจริงให้ได้ damage เยอะที่สุดก่อนนะครับ ตอนนี้เขาจะยังไม่สร้างร่างโคลนนะครับ ก็รีบ เข้าไปฟันให้ได้จำนวนครั้งเยอะที่สุดนะครับ นี่นะครับ ถ้าร่างจริงล็อกเป้าก็จะไม่มีแถบเลือดขึ้นนะครับ นี่ครับร่างโคลน นี่มีแถบขึ้นเห็นไหมครับ นี่ครับ ไม่มีแถบขึ้น เรียบร้อยครับ ง่ายๆ ถ้าเป็นร่างโคลนเนี่ยครับ เวลาเราล็อกเป้าก็จะเหมือนในพวกนี้ครับ มันจะมีแถบพลังชีวิตขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ห้ามฟันไปโดนร่างโคลนเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าปราบได้โดยไม่ฟันโดนร่างโคลนเลย ก็จะได้ ทั้งถ้วยบอส Fool's Idol แล้วก็ ถ้วย Not Fool พร้อมๆกันนะครับ เสร็จแล้วก็เก็บข้าวเก็บของในห้อง ก็มีไอเทมอยู่ 2-3 ชิ้น แล้วก็ถ้าเราไม่ไปฆ่าตัวสาวกที่อยู่ชั้นบนนะครับ เราก็จะไป ด่านถัดไปไม่ได้นะครับ พอเราออกไปนอกห้องบอสแล้วกลับเข้ามาใหม่บอสก็จะฟื้นใหม่ แล้วก็ตรงนี้มีของให้เก็บ แล้วพอเราเข้าใกล้แท่นบูชาตรงนี้ ก็จะมีกากอยมาพาเราขึ้นไปด่านถัดไป ผมข้าม cutscene ไปเลยนะครับ เขาจะพาเราขึ้นมาเนี่ยครับ ห้องบอส Fool's Idol คือข้างล่างครับ อันนี้คือกากอยบินพาเราขึ้นมา ถ้าเราไม่ฆ่าไอตัวสาวกที่ไล่เวทอยู่ที่ผมบอกนะครับ ก็จะไม่มีกากอยมารับเรานะครับ ก็จะมาตรงนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็สำรวจ Archstone ก็จะได้ soul ของ Fool's Idol ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเก็บ plat นะครับ แต่ว่า ถ้าใครไม่ต้องการเก็บ plat ก็ตามสบายเลยครับ ฟันยังไงก็ได้ ไม่ต้องคอยกังวล ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ